สวัสดีจ้าทุกคนเลย ถือตะกร้ามาดูซิว่าวันนี้จะได้อะไร เราเตรียมตะกร้าไว้ไปเก็บเห็ดด้วยนะ ดูสิ ไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรเรามาป่ากระเทียมค่ะ มาส่องเม็ดกระเทียมด้วยไปชมกันนะคะนี่ค่ะป่ากระเทียม ตอนนี้มีแต่ยุงกับป่าค่ะ แต่ว่าเราจะมาดูเมล็ดกระเทียมนะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูเมล็ดกระเทียมเราจะไม่เข้าไปลึกเอาแค่ตื้นๆนะแถวๆนี้แหละ เพื่อนๆดูนะคะ ยุงเยอะมากเลยแหละ เราก็กลัวยุงจะหามเราอยู่เมล็ดกระเทียมยังไม่แก่จ้านี่จ้า ยังไม่แก่จ้าอุ้ยยุงกัด นี่จ้าเมล็ดกระเทียม ยังไม่แก่กระเทียมนี่บายบายแล้ว อาจจะมีใบพอกินได้บ้างนะว่าไปแล้วก็ เนี่ย ถ้าอยากจะกินใบก็พอได้อยู่นะนี่ ใช่ไหมคะ นี่ก็พอได้อยู่สักหน่อยนึงอะไรเงี้ยถ้าจะเก็บแต่โอ้โหยุงเยอะมากเลยอะ ยุงเยอะมากๆเลย เก็บไป 4-5 ยอด5 ใบ นี่ค่ะ นี่จ้าใบกระเทียม เด็ดที่มีเมล็ดไปให้ดูด้วยนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเก็บไปนิดนึง มันยังพอกินได้อยู่นะ พอกินได้อยู่ค่ะ นี่จ้าพอได้อยู่ พอได้อยู่จ้ะ นี่จ้าใบกระเทียมก็ยังพอได้อยู่ ก็เก็บเอาที่ มันพอกินได้ ลกแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ ดอกเมล็ดของเขา ตอนนี้ยุงจะหามเราแล้วจริงๆเลยนะ อุ๊ย ดูสิคะใบอะไรโอ้โห แล้วเราจะอดเก็บได้เหรอวะเนี่ยดูสิ คือใบผักเสี้ยนนะแต่ว่าใหญ่จนน่ากลัว <laughs> ไม่เก็บดีกว่า จ้าเขาเริ่มวายแล้วจ้าต้นกระเทียม เริ่มไม่มีแล้วต้นมัน นี่เราเก็บใส่ตะกร้าไปหน่อยนึง ดูนะ นี่ก็ได้อยู่ นี่ใบนี้ยังกินได้อยู่จ้า นี่ใบนี้กินได้เอาไปกินนิดหน่อย นี่จ้าได้อยู่จ้ะ ใบอ่อนๆงามอยู่ เนี่ยยอดเดียได้ นี่จ้ายอดไปนี้ยังได้อยู่ เนี่ยจ้า นี่จ้า ยอดงามตรงนี้ <laughs> เจ้าของป่าไล่เลย <laughs> นี่ งามอยู่เลย เจ้าของป่าไล่ ยุง เยอะอยู่จ้ะแต่ว่าไม่ไหวแล้วยุงกัด แต่ตรงนี้ที่โล่งเอาหน่อย ก้านใหญ่อยู่ นี่จ้ะ เอาตะกร้าวางไว้ไหน ดูสิ นี่นี่ เอาแค่นี้จ้า ดู นี่จ้าเอาแค่นี้พอ <laughs> เอาไปกินนิดหน่อย มันจะวายแล้ว นี่ ข้างใน พอมีอยู่แถวนี้ยังพอเก็บได้นะถ้าใครอยากจะกินก็มาเก็บจ้า ให้เก็บไปกิน ก้านใหญ่อยู่ นี่ก็เป็นดอกเสือซะส่วนใหญ่ ยุงกัดเจ็บเจ็บ นี่จ้ายังพอเก็บได้อยู่นะ แค่เก็บไปกิน กินสด นี่จ้า เพื่อนๆพอละ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเลยจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ